ทุ่งสงสะท้อนนครสถานจักรวาลมวยไทยสะเทือน เมื่อโกเดะพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์ประธานจัดการแข่งขันและนายกต้อยกนกพรเดชเดโชนายกอบจนครศรีธรรมราชที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นายพงศักดิ์จ่าแก้วนายกอบจสุราษฎร์ธานีที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สอทชำนาญแก้วสุดๆโปรโมเตอร์กิตติมศักดิ์ดำเนินงานจัดการแข่งขันมหึมันศึกมวยไทยศึกใหญ่ซุปเปอร์ไฟท์ศึกรวมน้ำใจสู่วัดวังยวนมหากุศล มหกรรมคนชนคนสุดมโหฬารวันเสาร์ที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณเวทีมวยชั่วคราววัดวังยวนตำบลที่วังอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชสุดชะกาชะกันลือลั่นสนั่นแดนใต้กับเก้าคู่พิมพ์นิยมเก้าคู่คนเหล็กเก้าคู่ยุดโลกชุมนุมนักชกมวยไทยชายแกร่งหญิงกล้าด่าหน้าสู่เวทีทุบทับจับตีด้วยแม่ไม้มวยไทยใส่กันแค่แหลก หน้าเชียร์หน้าลุ้นกับอุ้มบุญสอสริญญาเดินหน้าถล่มเพชรเล็กสออัศวินมัดหินปะทะแข้งโหดซุปเปอร์ระห่ำดูเพชรนครต่อบัวมาศพัดฟาดสามพยัคฆ์เรื่องพิชัยมวยไทยใส่กันให้ดับดิ้น มหาการสุดๆเมื่อตะกุดโทนสอพันนรังสีบุกตีขยี้แทงกับคู่ดิบนายกเอท่าทลาเดินหน้าลุย แซบสะใจไฟเตอร์เพชรสี่หมื่นสั่งญาติพิฆาตกับเพชรอันวานายกเอท่าทลานักชกอหังกาเก่งกล้าไร้ปราณี ดูเลิฟอินชานครศรีแตกหักกับพรพระสังเชษฐว่าไอ้คุณเขามหาภัยใส่กันให้เดือดพล่าน เชียร์ยอดขุนศึกชอสุกมายิมนักชกอันตรายแลกตายกับอาปาเช่เพชรสี่หมื่น ลุ้นให้สุดใจกับคู่มวยเพชรสวยดุดูเพชรชมพูเรื่องพิชัยมวยไทยสวยพิฆาตพระบูกับเพชรมะนาวสดวิลายิมเจ้ามวยสวยสังหารประจันบานแบบเพชรตัดเพชรสาวสวยคนไหนจะได้รับการชูมือไปเชียร์ไปชม เดือดข้นคลักดูรักเต็มร้อยจ่าเอกรัศดาท้าด่วนเฮาดงเกียรติบ้านหลานักล่ามหาบลัยใส่กันแตกเลือด สุดระห่ำกับคู่พิเศษสุดฤทธิ์สุดเดชชิงเดิมพันหนึ่งแสนบาทประกาศชนระหว่างหลักหายสอมั่งมีเดินหน้าตีประกายแก้วสอแม่นดีฉากกันแบบมึงทีกูทีใครดีใครดัง มากันครบพบกันแล้วเก้าคู่ซุปเปอร์มันเก้าคู่ซุปเปอร์ไฟยิ่งใหญ่มโหฬารพันลึกศึกรวมน้ำใจสวัสดิ์วังยวนมหากุศล วันเสาร์ที่สามกุมภาพันธ์นี้ณเวทีมวยชั่วคราววัดวังยวนตำบลที่วังอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชศึกใหญ่ไฟพิเศษในครั้งนี้โดยมีจ่าเอกรัศดาผู้ช่วยโปรโมเตอร์และดำศักดิ์เกียรติอมรประสานงานขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมกันอุปถัมภ์รายการท่านโชคดีคิริกินรองนายกอบจตรังที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สสสุธรรมจริตงามที่ปรึกษาสสชัยชนะเดชเดโชที่ปรึกษา นายกเอท่าสลาที่ปรึกษา นายสัมพันธ์รัตนพันธ์กำนันตำบลที่วัง นายกายทิพย์จันคลายผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดตำบลที่วังอำเภอทุ่งสงพันตำรวจเอกพิรุณจันทองที่ปรึกษานายกเทศบาลตำบลที่วัง นายเชษฐ์อนันต์เพชรสี่หมื่นอดีตกำนันตำบลที่วัง นายชัดชัยเปลี่ยนวงกำนันตำบลชมาย นายอนันต์ด่านสกุลนายกเทศบาลตำบลถ้ำใหญ่ นายเสน่ห์ทองศักดิ์ ซี อี โอ ทองศักดิ์กรุ๊ปนายกเอกลักษณ์แก้วศรีสุขนายกอบตคลองปางนายไกรสอนไม้เรียงกำนันตำบลดุสิตนายธนาพรจิตตุลากำนันตำบลพิปูนสทชำนาญแก้วสุขสุดโปรโมเตอร์กิตติมศักดิ์ดำเนินงานจัดการแข่งขันนายมนมนัสสังเมฆกำนันตำบลกระทูลนายเฉลิมภพเมืองเมสีนายกอบตนาโพและอดีตสจเกียรติศักดิ์ยอดระบำร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนรายการอย่าพลาดวันเสาร์ที่สามกุมภาพันธ์นี้ขอย้ำเสาร์ที่สามกุมภาพันธ์นี้ถนนมวยไทยทุกสายมุ่งสู่สนามมวยชั่วคราววัดวังยวนตำบลที่วังอำเภอทุ่งสงเซียนมวยไทยคอมวยไทยแฟนพันธ์แท้กีฬามวยไทยต้องไม่พลาดไปชมไปเชียร์ศึกรวมน้ำใจสวัสดิ์วังยวนมหากุศล วันที่หนึ่งถึงสี่กุมภาพันธ์นี้เที่ยวงานใหญ่มโหฬารเที่ยวงานวัดวังยวน
โอ้
หนึ่งกุมภาพันธ์พบและชมมโนราไข่เลี่ยม
มาฟังคารมแม่มาชมผลงานเลี่ยมยืนขับขานให้ทุกท่านบายใจ
สองกุมภาพันธ์สนุกกับระวงวีคล็อก สามกุมภาพันธ์สุดมันกับมวยไทย สี่กุมภาพันธ์ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนสร้างศาลาคู่เมนวัดวังยวนให้แล้วเสร็จสมบูรณ์
โหหิวโหหิวโหหิวหากระชัดชัดจ้าตอนรับพระป่าสามัคคี